สวัสดีครับนะครับทุกคนนะคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับ OneXSugar One กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะจะเป็นการพรีวิวคร่าวๆกันก่อนนะครับทำความรู้จัก recap กันนิดนึงเนาะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ติดตามนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องเกมแปลงร่างได้ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเกม Android จากทาง OneXSugar นั่นเองเอ้ยจากทาง <laughs> OneX Player นั่นเองนะครับในชื่อรุ่น Sugar One นะก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าตัวนี้กันนะ จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันเลยอ่ะก่อนอื่นอย่างแรกเลยนะครับพูดถึงดีไซน์ก่อนไม่พูดไม่ได้ อันนี้ความต่างจากเครื่องเกมทั้งหมดที่เคยมีมาเลยนะก็คือเรื่องของดีไซน์ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็ตัวนี้เขาจะออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งในแบบของจอเดียวนะครับเป็นแบบเต็มจอปกติกับ Dual Screen ได้ ซึ่งจะเป็นการใช้งาน 2 หน้าจอ Dual Screen แบบที่ไม่ใช่การเปิดฝาเป็นฝาพับแต่จะเป็นการแปลงร่าง เจ้าน้อง OneXSugar ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนวิธีการก็ง่ายๆแบบนี้เราก็สามารถกางแขนออกมาแบบนี้นะครับกางออกมาอย่างนี้ อันดับแรกเป็นโหมดนี้กัน อันดับแรกเป็นโหมดนี้กันก็คือ มีขาอยู่ด้านล่างและจออยู่ด้านบน และเวลาที่เราต้องการจะเล่น 2 จอนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวจอล่างลงมาแบบนี้นี่ฟังเสียงฟังเสียงเป็นไง ปึ๊บเข้าล็อกแบบนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องเกม Dual Screen ทันทีก็เอาไว้สำหรับการใช้งาน Multitasking ด้วยและรวมถึงการเล่นเกมที่จำเป็นต้องใช้ 2 จออย่างเช่นตัว DS กับ 3DS ที่มันจะเป็น 2 หน้าจอเนาะหรือใครจะเล่นเกมจอหนึ่งนะครับดูหนังจอหนึ่งเปิด YouTube อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้เหมือนกันในการใช้งานแบบ multitasking อ่ะนะครับแล้วก็ทีเนี้ยเวลาที่เราจะกลับไปใช้งานจอเดียวเหมือนเดิมนะก็ขั้นตอนเหมือนเดิมเลย พับกลับนิดนึงลืมโชว์เวลาที่เรา flip มาเป็น 2 หน้าจออย่างเงี้ยนะครับเขาจะให้ตัวนี้มา นี่ตัว D-pad นะครับก็เราสามารถย้าย D-pad มาอยู่ข้างนี้ แล้วก็อันนี้เป็น A B X Y ปกติเนาะนะครับได้เพราะว่ามันจะอยู่คนละฝั่งกันนั่นเองเวลาที่เราแปลงร่างอ่ะทีนี้เวลาเราจะกลับไปร่างเดิมนะครับก็ง่ายๆเลยแบบนี้ชึบ เอาแขนออกมานะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะเดี๋ยวเอาให้ดูอีกที ปึ๊บ ปึ๊บกลับมาและพับจอเก็บ ปึ๊บมาพร้อมเสียงแปลงร่างแล้วก็ย้าย D-pad มาไว้ข้างซ้ายแบบนี้นี่คือแปลงร่างเป็น 1 จอ 2 จอ ทีนี้มีอีกวิธีหนึ่งถ้าสมมุติอยากให้จอล่างมันเป็นจอใหญ่ ส่วนไอจอข้างบนเนี่ยใช้งานเป็นจอเล็กทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับก็คือเราใช้งานในโหมดนี้เลยนะแล้วเราก็เอาจอด้านล่างขึ้นมา อย่างนี้ อ่ะสมมุติว่าคร่าวๆ เราอยากเปิดดู บทสรุปเกม ซึ่ง เราเล่นเองเราต้องเล่นจอใหญ่ถูกป่ะแบบเล่น Play 2 เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต้องการเปิดบทสรุปเกมไปอีกหน้าหนึ่งแต่ว่าใช้ จอที่เป็นจออันที่2เนี่ยที่เป็นจอเล็กเนี่ยในการเปิดแทนก็คือจะใช้งานเป็นโหมดนี้ได้นี่เห็นไหมก็คือเป็น2จอเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เน้นเป็นจอล่างเป็นจอใหญ่แล้วก็จอเล็กจะไปอยู่จอบนแทนอ่ะ โหมดนี้รูปแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้แล้วก็นอกจากการแปลงร่างแต่ละแบบที่ทำไปเมื่อกี้เนาะนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยที่ตัวนี้ทำได้เวลาที่เราแบบเล่นเกมไปแล้วเราแบบไม่ได้เล่นละนะครับอยากเปลี่ยน feel กินข้าวเปิดการ์ตูนเปิดหนังดูมันก็สามารถที่จะทำอย่างนี้ เห็นไหมก็คือมีขาตั้งไปในตัวสามารถเปิดหนังเปิดการ์ตูนดูได้เลยเนาะนอกจากการเล่นเกมรวมถึงเวลาที่เราต้องการจะต่อ controller ต่อจอยเล่นนะครับก็สามารถที่จะตั้งอย่างนี้แล้วก็เล่นได้เลยนะไม่ต้องไปหาขาตั้งหาอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ทำได้อันที่นี้มาพูดถึงในส่วนของสเปคกันนิดหนึ่งนะครับตัวนี้จะมาเป็น Snapdragon G3 Gen 3 เลยตัวใหม่เลยนะก็คือสำหรับการใช้งานแอป Android เองนะครับเกม Android ต่างๆก็คือเหลือเฟือแล้วแล้วก็ในส่วนของ Emulator หลายๆตัวก็คือเรียกได้ว่าแรงเลยนะครับแต่ด้วยความที่เป็นชิปใหม่เนาะอาจจะมีบาง emu นะครับที่มันยังไม่ได้มี driver ที่รองรับเต็มที่เหมือนกับชิปที่มันมีมาก่อนหน้านี้อย่างพวก Snap 8 Gen 2 Snap 865หรือรุ่นที่มันมาก่อนนั่นเองเพราะมันมาใหม่นะครับก็อันนี้ใครที่จะซื้อไปเพื่อ emu ประเภทเกมหับเองก็ตามหรือว่าตระกูลยูสุอีเดนต่างๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะติดตรงนี้นิดนึงก็คือเรื่องของความแรงเนี่ยมันโอเคแล้วแค่มันจะยังไม่มี driver ที่รองรับสักเท่าไหร่นะครับด้วยความเป็นชิปใหม่เนาะนะครับแล้วก็แรมให้มาเหลือเฟือเลยเหมือนกันที่ 16 GB นะครับ Storage ให้มาเป็น UFS 4.0 นะครับที่ 512 GB หน้าจอจอที่1นะครับเป็นจอ OLED 6.01 นิ้วนะครับที่ความละเอียด 2160 x 1080 ก็คือ Full HD แต่จะมาเป็นอัตราส่วนแบบ 18:9 ไม่ใช่ 16:9 นะ 18:9 มันก็คืออัตราส่วนจอแบบมือถือในยุคปัจจุบันก็คือมันจะมีตรงขอบบนล่างเนาะมันจะยืดๆหน่อย 18:9 นะครับแล้วก็จอที่2นะครับเป็นจอ OLED อีกเหมือนกันนะให้มาที่ขนาด 3.92 นิ้วนะครับเป็นจอความละเอียด 1240 x 1080 จะเป็นอัตราส่วนจอแบบ 3:2 หรือก็คืออัตราส่วนเดียวกับ Game Boy Advance นั่นเองจอบนมือถือนะจอล่าง Game Boy นะครับแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,600 มิลลิแอมป์นะครับอันนี้รันที่ Android 14 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 7 แล้วก็ Bluetooth 5.3 นะครับน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ 486 กรัมก็อันนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรนะแต่ว่าจากการจับถือนะครับส่วนตัวแล้วมองว่าเวลาที่กาง2จอไม่รู้สึกว่าหนักเท่าไหร่อาจจะด้วยความถนัดด้วยละมั้งแต่ตอนถือจอเดียวรู้สึกถึงน้ำหนักอยู่นะก็คงอารมณ์ประมาณเหมือนตอนที่ถือแบบพวก Odin 2 Portal อะไรพวกนี้เนาะที่เครื่องมันจะใหญ่เลยน้ำหนักจะเยอะอันนั้นจะรู้สึกอยู่แต่เวลากางเป็น2จอเหมือนน้ำหนักมันเฉลี่ยอยู่รู้สึกว่าเครื่องไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับอ่ะโดยรวมแล้วสเปคก็จะประมาณนี้นะครับที่เขาให้มาเนาะทีนี้มาลองทดสอบการเล่นเกมกันบ้างนะครับก็2หน้าจอแปลงร่างได้เริ่มกันที่ NDS กันก่อนเลยนะครับเกม NDS นะครับเราก็ทำการแปลงร่างน้องให้เรียบร้อยฟึบฟึบฟับ ชึบ ชึบปึ๊บแบบนี้ นี่ก็เป็นตัวเคอร์บี้เนาะ ข้างไหนสตาร์ทเนี่ยอ๋อข้างนี้ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็น 2 หน้าจอแบบนี้ครับทุกคน ซึ่งตัว Melon DS ค่อนข้างโอเค มันไม่ต้อง setting อะไรเลยสำหรับตัว OneXSugar 1 นะครับ ก็ใช้ setting default ก็เข้าเกมเล่นได้เลยแบบนี้ นี่ นะก็ DS ก็จะได้ feel นี้ ก็คือเป็น 2 หน้าจอแบบนี้ แวะหน่อยแวะหน่อย ซึ่งตัว D-pad เนี่ยต้องบอกว่าแล้วแต่คนถนัดนะครับ จะไม่ใส่ก็สามารถที่จะถอดออกแบบนี้ แล้วก็ เล่นที่จอยก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเสริมมาให้เฉยนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมให้เฉย ซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยถนัดนั่นแหละ ที่พูดก็เอาจริงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่ามีดีกว่าไม่มีก็แล้วกันนะครับ จอสวยมากนะ ตัวนี้ให้มาเป็น OLED เลยนะครับ เอื้อ ประมาณนี้สำหรับ Kirby แล้วก็ในส่วนของอีกเกมหนึ่งมากันอีกเกมหนึ่งกับตัว New Super Mario DS นะครับ อันนี้เป็นเกม ที่มีกราฟิกสไตล์ Polygon นะครับ ตัว Melon DS เนี่ยมันสามารถ upscale ได้ ซึ่งมันจะมีผลกับเกมที่มีกราฟิกแนวนี้แหละ ที่เป็น Polygon อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ตอนนี้ผมเซตไว้โหดไปนิดนึงที่ 4x นะ มันแล้วแต่เกมนะครับ บางเกมอาจจะไปถึง 6x 8x เลยก็ยังลื่นอยู่นะครับแต่อย่าง Mario เนี่ย สัก 3-4x นี่ก็คมละ คมมากละ นี่คือของเครื่อง DS นะ เอาลืมจอล่าง ลืม นะครับ ประมาณนี้ เฮ้ย ไม่ถึง อ๋อจบละ100เดียว อ่ะนะครับอันนี้ในส่วนของ Super Mario เนาะ กับอันนี้เป็น Mario Kart เวอร์ชัน DS เหมือนกันนะครับ เห็นปะเกมสไตล์แบบเนี่ยกราฟิก polygon แบบเนี้ยมัน upscale แล้วมันดูดีขึ้นเยอะนะครับของ DS นะ เพราะบนเครื่อง DS มันก็ ความละเอียดไม่ได้สูงมากอะเนาะนะครับ ดูดีเลยดูดีเลย จอดีด้วย จอสวยด้วย เนี่ย แต่นี้ที่มันยืดๆนี่มันคือ ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็นจอ 18:9 นะครับ เป็นจอสเกลเดียวกับมือถือเลยนะ 18:9 มันก็เลยอาจจะทำให้ ภาพในเกมเสียอัตราส่วนนิดนึงแต่นะครับ ก็ ตัวเครื่องมันสามารถปรับ อัตราส่วนหน้าจอได้ ถ้าอยากคงอัตราส่วนที่มันใช่ ก็ทำได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ TDS นะครับ อันนี้ก็รันบน EMU Asaha เนาะนะครับ ก็ upscale ได้เหมือนกันนะ TDS กับชิป Snapdragon G3 Gen 3 ก็ได้ภาพคมๆแหละนะครับ แต่ว่า TDS ตามสไตล์ของ EMU มันแล้วเนี่ย มันจะมีการ compile shader นิดนึงสำหรับการเข้าเกมครั้งแรกนะครับ การเล่นครั้งแรกนะ ก็จะมีแบบ เหมือนอาการโหลดนิดนึง แต่ว่า upscale มาสวยๆเลยเห็นไหม มันจะเป็นแค่แบบครั้งแรกนะครับ ทีนี้พอเล่นไปก็ปกติละ ก็จะเนี่ยได้ลื่นๆนะครับ มันจะมีอาการนิดนึง ซึ่งสายโปเกมอนก็น่าจะชอบกันนะครับ เล่นโปเกมอนภาคเก่าแบบ upscale สวยๆเนาะนะครับ ก็มาต่อกันในส่วนของ TDS กันเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่า อันนี้รันผ่าน Asaha นะ upscale อัพกราฟิกโหดมากนะครับ อันนี้ที่ 10x เลยนะครับ 4,000 คูณ 2,400p นะครับ ก็จะเป็น TDS ที่แบบว่า คมกิ๊บกิ๊บอาจจะเป็นจอ 3D ไม่ได้แต่ว่าภาพสวยแน่นอนนี้ นี่เห็นนะ TDS แบบ 10x เลยนะ แต่จริงๆความละเอียดจอมันแค่ Full HD นะ ไม่ต้องถึงก็ได้นะครับ save แบตประหยัดแบตก็ได้เวลาเล่นจริงนะ อันนี้คือแค่การทดสอบให้รู้ว่ามันรันไหว นะครับ แต่เล่นจริงจริงๆก็ Full HD ผมว่าก็เพียงพอแล้วล่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้เอาไปต่อทีวีนะ เนี่ยลื่นไหมนะครับ ภาพดีด้วยตัวนี้จอ OLED นะครับ อย่างที่บอกไปมันก็ โอเคอะนะครับ สวยแล้ว ถ้าไม่ไปวางข้าง AMOLED นะ สวยแล้วนะครับ ทีนี้มาต่อกันในส่วนของ Mario Kart 7 เวอร์ชัน 3DS เหมือนกัน อันนี้ up scale ที่ 10x ไว้เหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ปรับ มันก็จะเป็น Mario Kart 3DS เวอร์ชันคมๆ อย่างเงี้ย ดีเลยเห็นไหม ใช้ของปุ่มไหนเนี่ย ใช้ของปุ่มไหนวะเนี่ยอ๋อโอเค อ่ะประมาณนี้นี่เห็นไหมก็จะเป็น Mario เวอร์ชันคมๆแบบนี้ Mario Kart 3DS เวอร์ชันคมๆแบบนี้ เล่น2จอได้ลื่นๆนะครับ เนี่ยโอเคแล้วสาย 3DS และเกมดีๆก็เยอะเนาะอย่างที่รู้กันนะครับ 3DS ก็สบายๆแล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยว test 3DS กันอีกสักเกมดูกันอันนี้เหมือนเดิมยังเป็น upscale อยู่ที่ 10x เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอลองดูก่อนว่าเนี่ย 3D เต็มรูปแบบเนี่ยไหวไหมแต่เหมือนจะไม่ไหวเหมือนกันนะ เห็นไหมก็ setting ก็ต้องลองดูเป็นเกมๆไปนะครับ อย่างตัว Mario เอ้ยอย่างตัว Kirby เมื่อกี้มัน 2D แพลตฟอร์มอะเนาะนะครับ ก็ จะ upscale ได้โหดกว่า แต่อย่าง Mario เนี่ยแต่มันแรงเหลือมันแรงๆเหลือๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ได้จำเป็นต้อง 10x อยู่แล้วถ้าเล่นบนจอเครื่องนะ ผมเอาลงมาให้ที่ 6x ที่ 2K แล้วกันมา ลื่นกันเยอะ ก็ยังคมๆอยู่ อ้าวตกน้ำ นี่แหละครับ Snapdragon G3 Gen 3 เฮ้ย ดักรออยู่ นี่แหละทุกคนก็ คิดว่า นะครับก็เดี๋ยวมาทดสอบเกมเพิ่มเติมกันในคลิปรีวิวตัวเต็มอีกทีนั่นแหละนะครับในส่วนของตัว NDS TDS กับ eMule อื่น นะเดี๋ยวมีทดสอบให้ดูกันเพิ่มแน่นอนนะครับ อ่ะมาลองนิดนึงนะครับ Snapdragon G3 Gen 3 เล่น Play 2 กันสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวปรับเต็มจอในเกมก่อนนะ อ่ะ ซึ่ง Play 2มันลื่นอยู่แล้วนะครับแต่จะ upscale ได้สักประมาณไหนเนี่ยลองดูซิ ชึบกราฟิกนะครับ อ๋อตอนนี้อยู่ที่ 6x แล้วก็คือ 4K เกินได้ไหมเกินได้ไหม 8x ไหวป่ะ ไม่ไหว <laughs> โอเคนะครับก็ที่ประมาณ 4K นี่แหละนะครับก็เหลือเฟือแล้วล่ะ นะครับเล่น Play 2 ที่ 4K นะเอาไปต่อทีวีกันก็ สบายๆเลย อ่ะลุย นะครับเรื่องของความลื่นเรื่องของการ upscale การปรับ setting มันเหลือเฟือแล้วล่ะนะครับในหลายๆ emu เนาะรวมถึงกับพวกเกม Android ด้วยนะแต่เดี๋ยวไว้ทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะเกม Android นี่แบบนี้เลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความลื่นไหลกับเกมที่มันแบบเล่นได้รันไหวผมบอกเลยว่าจุใจแน่นอนกับสเปคใหม่ ลูกเล่นใหม่บน OneXSugar One ตัวนี้เนาะ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการพรีวิวคร่าวๆก่อนเนาะมาทำความรู้จักกับการเล่นเกมนิดหน่อยดูหน้าตาเหมือนจะลืมให้ดูด้านหลังตัวเครื่องนิดนึง นะครับนี่ด้านหลังแต่เหมือนเวอร์ชั่นที่กำลังจะมาที่จัดส่งให้ลูกค้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ด้านหลังนิดนึงนะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้รอดูของจริงอีกทีนึงนะครับก็การพรีวิวก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้เนี่ยวันที่ลงคลิปนะวันที่ลงคลิปก็คิดว่าสำหรับลูกค้าที่ pre-order ในรอบแรกก็น่าจะใกล้ได้รับหรืออาจจะได้รับของกันแล้วใครที่อยากจะ pre-order สามารถทักแชทนะครับของทางร้าน Gadgetdoor ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line นะครับหรือช่องทางไหนก็ได้ที่สะดวกนะครับกันได้เลยนะก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับในส่วนของการ pre-order นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับเจ้าตัว OneXSugar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปรีวิวตัวเต็มนะครับเร็วๆนี้นะก็ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับนะอย่าลืมกดหัวใจติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนทุกคนสวัสดีครับ